ช่วงฟื้นถิ่นแผ่นดินเกิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนนำทางอยู่ที่ดินแดนที่ราบสูงภาคอีสานครับผมอยู่ริมถนนนะครับบุรีรัมย์รำปลายมาศห่างจากสนามช้างอารีนาสิบสี่กิโลเมตรครับที่นี่มีสวนป่าสวนลุงเทืองสวนป่าวิลาวันนะครับเราจะมาดูครับว่าสวนแห่งนี้เป็นของอดีตข้าราชการครูนะครับซึ่งเกษียณอายุไปแล้วทุกวันนี้หันมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรทำสวนป่าสวนผสมนะครับซึ่งเดินทางตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับเราจะไปดูครับว่าที่นี่มีความพิเศษพิสดารอย่างไรตามผมมาเลยครับ เอ้ลุงเทืองตัดสินใจยังไงมาทำสวนเกษตรอินทรีย์ที่นี่ฮะ
อ่าก่อนเกษียณ
ครับ
เรารู้ว่าเตรียมตัวว่าเกษียณแล้วเราจะไปทำอะไร จะอยู่ยังไงเพราะว่า
อืม แสดงว่ามีการคิดไว้ก่อน
คิดไว้ก่อนครับ
ตั้งแต่ช่วงที่รับราชการครู
ครับผม
ครับ กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดก็เริ่มคิดแล้ว
อืม ครับครับ
ก็เริ่มคิด เพราะตอนนั้นก็ซื้อที่ไว้
ตั้งแต่ปีห้าสี่
ครับ
หนึ่งไร่
อ๋อครับ
อ่าซื้อที่ปีห้าสี่ค่ะ
อ่า พอซื้อ
อ่าป้าแหม่มก็เห็นเห็นดีเห็นชอบด้วย
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรทำมันก็จะหงุดหงิด แล้วทีนี้เราก็มาทำเกษตรนะคะ
ครับ อ่า ครับ
เราก็ทำเพื่อเราจะปลูกต้นไม้ที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ
อืม
เราอยากได้อาหารที่ปลอดเคมีเข้าสู่ร่างกาย
ครับ
นะคะ
อ่า
อ่ะในตลาดมันเคมีเยอะเราก็ไม่นี่อย่างน้อยเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงในสิ่งที่เราปลูกเองนะคะ
อืมครับ
ลดได้เล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่ลดนะคะ ลดเคมีค่ะ
อืมอืม
ต้นไม้ที่มาปลูกก็จะเป็นต้นไม้ที่เราชอบชอบกินก่อนอย่างแรก
ครับ อืม อืม
อ่าเช่นชอบกินมะละกอ ชอบกินละมุดชอบกินน้อยหน่านะคะ
อืม อืม
อ่าชอบกินขนุน
ครับ
ก็จะปลูกพวกนี้ก่อนเลย อันดับแรกลดการลดรายจ่ายโดยไม่ต้องซื้อเขา
อืม ครับ
แล้วก็ได้อาหารที่ปลอดภัย
เริ่มจากการคิดถึงสุขภาพของตัวเราเอง
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่จากสุขภาพก่อน
ครับ
คนในครอบครัวตัวเองและคนในครอบครัวก่อนเลยค่ะ
ครับ อืมครับ
นั่นแหละ
ที่ดินก่อนหน้าที่จะเป็นสวนผสมผสานซึ่งวันนี้ดูเหมือนสมบูรณ์มากแล้วเนี่ยนะก่อนหน้านี่มันเป็นยังไงที่ตรงเนี้ย
ค่ะค่ะ เป็นผืนนาเลยค่ะ
เป็นผืนนา
ที่นา
ใช่ เป็นผืนนา
อืม
แล้วทีนี้เราก็ซื้อเสร็จปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
อืม
เราก็ถมค่ะ
ครับ
อ่า ถมที่ ถมที่เสร็จนะคะ เราตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำอะไร เพราะเรายังรับราชการทั้งคู่อยู่นะคะ
ครับ
ก็เลย
ตอนตอนนี้ได้ข่าวว่าป้าแหม่มก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ค่ะ
ยังไม่เกษียณนะฮะ
ยังไม่เกษียณค่ะ อีกหกปีค่ะอีกหกปีเกษียณ
อ๋อ เฮ้ยผมว่าน่าจะยังอีกสักสิบกว่าปีไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
อยากมาอยู่สวน
ไม่ดูหน้าตาดูหน้าตา
เออเออเออเหรอคะอ๋ออ๋ออ๋อ
หน้าตากันคิดว่าโอ้โหยังยังยังไกลหกสิบมาก
ค่ะค่ะ
ครับผม
คือค่ะ คือตอนนี้ถ้าได้อยู่ในสวนจะมีความสุขมาก ไม่เครียดเนาะ
ครับ
ก็อยากหกปีอยากให้มันเร็วอะ
ครับ
อยากให้เหลือสามปีด้วยซ้ำนะคะ
อืม ครับครับ
ค่ะ ก็ตอนซื้อตอนแรกมาถมที่ก่อน แล้วก็
อืม
เพื่อนก็เลยขอปลูกหญ้าเลี้ยงวัวค่ะ
อืมครับ
ก็เลยให้เขาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไปก่อนค่ะ ตอนนั้นก็จะมีหญ้าเต็มเราก็ยังไม่ทำอะไรค่ะ
อืม อืม
ก็ปลูกแต่ต้นโมกไว้หน้าบ้าน
ครับ คือพูดง่ายคือตรงนี้ก่อนหน้าที่จะเป็นสวนแบบนี้
ค่ะ
เป็น
มันเป็นที่โล่งๆเป็น
ที่โล่ง
ครับ
ที่นาแล้ว
ที่
ทุ่งนา
ก็มา
นา
ทุ่งนาครับ
ถม
มาถม
ไม่มีต้นไม้เลย
ไม่มีต้นไม้ค่ะ
ไม่มีเลยครับ
มีต้นไม้เก่าแก่อยู่บ้าง
ไม่มี
มีมีมี
มีอยู่ห้าต้นค่ะมีอยู่ห้า
พวกต้นมะขาม
อ๋อ
ต้นอ่ามะขามมะม่วง
ต้นมะม่วงใหญ่
อ๋อต้นมะขามใหญ่ๆโน่น
ใช่ใช่ใช่
ๆใหญ่ๆครับ
นะฮะอ๋อครับ
ใช่มีแค่นั้นค่ะ นอกนั้นปลูกด้วยสองมือเรา
อืม
ไปซื้อต้นไม้ค่ะ ตรงตรงไหนที่ว่ามีต้นไม้ขายเราก็ไปหาซื้อมานะคะ
ครับ ครับ
ไปขอรับจากศูนย์
อืม อืม
ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ก็ไปขอรับนะคะไปขอรับมา
อืม อืม
แต่ทีนี้บางทีไปขอรับคนมันเยอะ
อืม
มันก็ยากเราก็มีพอมีกำลังซื้อ
อืม
เราก็ไปซื้อไปหาซื้อทั้งที่กระสังอะไรเงี้ยใครเขาเพาะเราก็สืบดู
อืม อืม อืม
ก็ขับรถไปซื้อกันสองคนหรือบางทีในเน็ต
อืม
ร้านต้นไม้แต่เท่าที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม
เคยเลือกซื้อต้นไม้ที่เป็นต้นละสามสิบห้าบาทมันจะโตหน่อยประมาณนี้
ครับ ฮะ
กับต้นละสิบบาท
ครับ
สู้ต้นละสิบบาทไม่ได้ค่ะ
เพราะ
มันโตเร็วเพราะรากมันยังไม่ขด
อ๋อฮะ
อ่าต้นต้นสามสิบห้าบาทคือเขาโตแล้วรากมันอยู่ในถุงมันขดค่ะ
อืม อืม
มันจะโตช้าพวกเนี้ย
อืม
ส่วนมากจะเป็นต้นละสิบบาทค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะว่า
ใช่
ครับ
วิธีการเลือกพันธุ์ไม้
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะตอน
นะฮะ
มาจาก
แรกเพื่อนเขาบอกว่าไปซื้อสามสิบห้าบาทเลยมันโตหน่อยอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แต่พอลองมาปลูกคู่กันค่ะมาดูแล้วไอ้สิบบาทมันโตมันแซงเร็วกว่าค่ะ
อืม อืม
แซงแซงขึ้นแซงขึ้นค่ะ
ครับครับอ่า
อ่ามันโตเร็วกว่าเพราะมาดูแล้วเออรากมันยังไม่ขดค่ะ
อืม ครับ
รากมันก็จะสามารถหากินได้
อืม
เพื่อนก็มาถามว่าเพื่อนจะปลูกป่าจะไปซื้อต้นไม้จะเอาแบบไหนบอกไปซื้อสิบบาทพอไม่ต้องซื้อต้นใหญ่มากค่ะ
อืม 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 ครับครับ
ก็เอาเอามาแต่เราต้องรดน้ำนะคะต้นไม้ถึงจะเป็นป่าเราก็รดน้ำค่ะเราก็รดน้ำทุกอาทิตย์ค่ะ
อืม อืม อ๋อรดน้ำทุกอาทิตย์
ใช่ใช่รดน้ำทุกอาทิตย์ไม่งั้นมันก็จะตาย
ใช้ใช้อะไรรดนะ
แรกแรกนี่ก็คือเปิดเอาลากสายยางค่ะ
ลากสายยาง
อ๋อผมนึกว่าหาบน้ำ
อ่าลากสายยางตอนแรก
<laughs> เพราะมัน
ตอนนั้นหาบจริงๆค่ะ
มันมี
<laughs> ครับ
ตอนปลูกปลูก
มันมีมันมี
อ่า
รอบนานี้ค่ะ
บาดาล
อ่าฮะ
อ่าตอนนั้นนะคะเราปลูก
มันมีบาดาล
อืมอืม
ป่ารอบนานี้นะคะเราปลูกเป็นกันชนเพราะตอนแรกข้างหลังเป็นเป็นนานะคะ
ครับ ครับ อืมอืม
เราก็ถมที่เพราะเราไม่อยากให้น้ำคนอื่นเข้ามาหาเราเพราะน้ำคนอื่นมันจะมีเคมีนะคะ
อันนี้รอบแรกปลูกรอบแรก
อืม
เราไม่ใช้เคมีเราไม่ใช้ยาค่ะ
เนื่องจากเรามีพื้นฐานความรู้ทางวิชาการอยู่
ใช่เราไม่
ครับ
อ่าครับ
อยากเนาะว่าอ่าเราอย่างน้อยก็คือเราก็ให้เขามาถมดินให้เรา
อ่า อืม
ถมดินกว้างสามเมตรนะคะรอบที่เราสูงสองเมตรค่ะแล้วก็ปลูกไม้ป่าค่ะปลูกไม้ป่าค่ะ
อืมอืม อืม อืมเป็นแนวกันชนเลย
ใช่เป็นแนวกันชนไว้เลยรอบที่เราเลย
อันนี้นะ
ใช้ใช้ใช้อะไรเป็นไม้ทำเป็นแนวกันชนปลูกอะไรฮะ
ค่ะ
นี่ไง
เป็นไม้แดงไม้พยุงไม้ยางนาค่ะไม้สักค่ะจะเป็นไม้พวกนี้มากกว่านะคะ
อ่าฮะ อืม ครับ อืมความรู้พวกนี้ถามจริงๆพี่แหม่ม พี่แหม่มเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือได้ประสบการณ์นะครับจากเพื่อนผู้รู้ถามจริงๆนะ
คิด คิดเอง
เดี๋ยวตัวเองเนี่ยเป็นลูก
อย่าเริ่มเริ่มเริ่มจากที่บอกว่าแนวกันชนกว้างสามเมตรเนี่ยไปเอาไปเอาตัวเลขตรงนี้มาจากไหน
แนวกันชน อันนี้ก็คือว่า
เราคิดเอง
เราก็คิดว่าเนาะว่าน้ำน่ะก่อนมันจะเข้ามามันต้องถูกกรองก่อนถึงจะซึมมาหาเราได้ใช่ไหมคะถ้าเราปล่อยมันก็จะมีทั้งยาฆ่าหญ้าทั้งอะไรมาหาเราใช่ไหมคะ
อืม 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 ครับครับครับ
อย่างน้อยสามเม็ดเนี่ยมันคงจะกรองน้ำที่ซึมมาหาเราได้นะคะอ่าตรงนี้
อืม อื ม ครับ
ก็เลยทำ
อ่า
เอาดินมาถมเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ทำนา
อ่า ซื้อ
ครับ
ตอนนี้ทำนา
ใช่ค่ะอ่า
อ๋ออ่า
แล้วพอนี่มาก็พอปลูกป่าตอนนั้นน่ะหาบน้ำรถจริงๆค่ะตอนนั้นมันยังไม่มีหาบน้ำรถแล้วมาตกคะนาเพราะคะนามันสูงตั้งสองเมตรเนาะตกคะนากลิ้งลงมาเลยตอนนั้นค่ะ
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
นะคะ
ใช้เวลาปรับสภาพดินนะฮะจากการที่สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่นาที่มีอินทรีย์เต็มเลยเอ้ยไม่ใช่อินทรีย์มีเคมีเต็มเลย
ค่ะเป็นที่นา เออเป็นเคมี ค่ะ
ใช้เวลากี่ปีในการปรับสภาพดินจนกระทั่งมั่นใจว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นพื้นที่ปลอดสารแค่
ปรับ ตรงนี้มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะ
อย่างน้อยสามปี
อ่า
ห้าเจ็ดค่ะก็ไม่เราก็ไม่ใช้เคมีเลยจนเรามั่นใจว่าน่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ อืม อืม
เราน่าจะปลอดละคือทุกอย่างเราน่าจะ
อืม
ครับประมาณสักสามปี
ปลอดแต่ตอนนั้น เราก็เราก็แค่
อืม
ประมาณสักสามปีได้
ว่า
ครับ
เราเป็นปลอดปลอดสารเคมี
ครับ
แต่เรายังไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นอินทรีย์นะคะปลอดสารเคมีเฉยๆตรงนั้นค่ะตอนนั้น
อืม ครับ ครับ
ค่ะแล้วพอพอเรามาปลูก
อืม
ปลูกต้นไม้ค่ะปลูกต้นไม้แล้วพอปลูกเสร็จผลไม้ของเราค่ะที่ปลูกค่ะจากที่เราชอบกินนี่แหละมันเยอะเราไปฝากเพื่อนก่อนค่ะ
อืม อืม อืม
พอเพื่อนได้ทานเขาบอกมันอร่อยใช่แบ่งปันให้ทานก่อนค่ะพอเขาได้ทานเขาบอกว่าเอามาขายฉันมั่งเงี้ยเอามาขายฉันมั่งมันก็เริ่มเกิดเป็นรายได้ขึ้นมานะคะเล็กๆน้อยๆแรกๆอ่ะมันก็เกิดเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆในครอบครัวเราขึ้นมาแล้วเราก็ได้ทานด้วย
แบ่งปันให้ทานดูครับ อืมฮึ อืม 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 อืมฮึ อืม อืมฮึ
นะคะแล้วพอ เอาไปแต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าต้องเข้าแถวรอนะคะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใช่ใช่ลูกค้านี่เข้าคิวรอเขาจะถามเลยว่าได้หรือยังได้หรือยังค่ะคือเขาเข้าคิวรอเลยค่ะค่ะนั่นแหละ
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าเหตุผลที่ลูกค้าติดใจกับ
เพราะว่า
ผลผลิตของเรา
ผลผลิตเราก็คือ
เพราะว่าเขามั่นใจ
มั่นใจค่ะว่าเรา
ว่าของออกจากสวนป้าแหม่มเนี่ยนะลุงเทือง
เอ่อ
เอาคุณภาพ
เนี่ย
ค่ะคุณภาพ
มีคุณภาพปลอดสารแน่นอน
ใช่มั่นใจทุกอย่างที่เราทำก็คือสะอาดด้วยค่ะทุกอย่างที่เราทำอย่าง
อืมครับ นอกนอกจากมีความเชื่อมั่นส่วนตัวกับอาจารย์ทั้งสองนะฮะจากป้าแหม่มกับลุงเทืองแล้วเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีมาตรฐานมีสถาบันอะไรมารองรับไหมว่า
อ่า
ผลผลิตของเราเนี่ยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฮะ
เราก็คือเราเอาไปฝากเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าสวนเราปลอดสารเคมีมีคนบอกว่าเอาปลอดสารเคมีใครรับรองเขาพูดคำนี้
ฮะ ฮะ อ๋อมีคนท้าทายเหรอ
อ่ามีคนท้าทายเราใช่ใช่ใช่เออเชื่อได้เหรอโมใช่อาจจะเอาปุ๋ยอะไรไปใส่ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มว่าเริ่มไปที่เกษตรตำบลก่อนว่าถ้าเราจะเข้าสู่ว่าเราจะเป็นอินทรีย์
ท้าทายว่าเชื่อได้เหรอป้าแหม่มมาโม้หรือเปล่า อ่า อ่า อืม อืมอืม
หรือปลอดสารเคมีตอนนั้นแยกไม่ออกระหว่างอินทรีย์กับปลอดสารเคมีนะคะแต่เราอยากคือปลอดสารเคมีด้วยอย่างนี้เนาะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
จะไปตรงไหนไปเริ่มตรงไหน
ครับ
เกษตรตำบลเขาเลยบอกให้ไปศูนย์ส่งเสริม
อืม
วิช
การเกษตร
อืม
วิชาการ
นะคะ
อืม
อ่าจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็ไปติดต่อเขา
อืม ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงเกษตร
ใช่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะศูนย์วิจัยและ
ครับ
อืม
ส่งเสริมการเกษตรนะคะอ่าไปเขาก็ออกมาปีแรกเขาก็มาตรวจแปลงของเราก่อน
ครับ อืม อืม
อ่าบางอย่างเราก็ไม่ได้ทำให้มันเข้ามาตรฐานอินทรีย์
อืมอืม
มาเราก็ปรับเปลี่ยนมาอย่างบางอย่าง
อ๋อเขาเขาก็ก็มี
ใช่
ก็แนะนำ
การมาแนะนำ
มาแนะนำค่ะเขาออกมาตรวจตั้งสามสี่รอบ
ดุเขาเขา เขาเต็มเขาออกมาแบบด้วยความเต็มใจนะ
เต็มใจค่ะ
เต็มใจครับ
อ๋อครับผม
เต็มใจเต็มใจค่ะเขาออกมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้รัฐบาลเหมือนรัฐบาลน่ะจะส่งเสริมให้ทำเป็นแบบอินทรีย์
อ่า อืมอืม
มากกว่านะคะเขาก็จะไปแนะนำเกษตรกรว่าให้เข้าอินทรีย์เถอะ
อืม
เกษตรกรส่วนใหญ่บางบางคนเขาไม่เข้าเพราะว่าอินทรีย์มันปลูกแล้วมันโตช้า
อืม ครับ อืมผลผลิตออกช้า
ผลผลิตออกน้อยด้วยนะคะแล้วก็ความสวยงาม
อ่าครับผม อืม
มันจะกริบเหมือนเคมีไม่ได้นะคะแต่พอปลูกไปจริงๆแล้วเมื่อเทียบรสชาตินะคะอย่างฝรั่งสวนเราอะไปเทียบกับรสชาติสวนอื่นเขาจะบอกว่าไม่เหมือนที่อื่น
อืม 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 ของเราหวานกรอบอืม
ใช่หวานกรอบค่ะไม่เหมือนที่อื่นแล้วเราไม่มีเคมีเขากินก็คือเขาล้างครั้งเดียวแค่เอาฝุ่นออกเขาก็มั่นใจละ
ครับ
ค่ะไม่ต้องไม่เหมือนอย่างเคมีน่ะพอล้างยังไงซะสารเคมีมันก็ตกค้างเขาก็พูดอย่างนี้เนาะเขาก็จะมั่นใจใน
อืม อืม ครับ ครับ
ในผลิตภัณฑ์ของเรา
ทำสวนเนี่ยมันเป็นงานหนักไหม
ครับ
ค่ะ
ลูกเต้านี่เขาคิดยังไงมีมีโทษนะมีมีลูกไหม
มีค่ะมีลูกสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่นะคะ
นะฮะ โอ้ผมกำลังจะถามว่ามีลูกสาวไหมเนี่ย
ค่ะ โอ้ยลูกสาวไม่มี <laughs> อยากมีลูกสาวค่ะ
ไม่มีไม่มี อยากอยากมีลูกสาว
<laughs> อยากมีลูกสาวแต่ไม่มีมีลูกชาย
เผื่อจะได้มาช่วยทำสวน
เนาะ
เออ
ครับ
จะมีมากกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะว่า
เออ
หญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สองพอ
<laughs>
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วลุงเทืองลูกๆเขาเคยมีความเห็นไหมโตหมดแล้วใช่ไหมลูก
โตค่ะคนโตนี่เป็นวิศวกรค่ะ
ตรงครับ
ๆโอ
อยู่
้
ค่ะเขาจบ
จบดีเนี่ยฮะ
จบโทรคมนาคมจากลาดกระบังค่ะ
อืม
ทำอยู่ที่ซัมซุงค่ะ
ครับครับอืม
ค่ะคนเล็กนี่เรียนแพทย์ ค่ะ
เป็นคุณหมอ
ค่ะเรียนแพทย์ปีหกค่ะจะจบแล้วค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นครอบครัวอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขานั่งชิวๆไปเที่ยวกับเพื่อนไปต่างประเทศเดี๋ยวนี้คนมีคนสูงวัยนะพอชีวิตหลังเกษียณเนี่ยไม่ทำอะไรเลยผมเห็นหลายครอบครัว
ค่ะค่ะ
อืม
นะเห็นมีแต่โปรแกรมเที่ยวอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
อืม
เราอยู่สวนเราก็เหมือนได้เที่ยวนะคะ
อืม
อ่าอย่างเราก็มาทำบ้านอยู่สวน
ครับ
เราก็ไม่แทบไม่ต้องไปที่อื่นเลยเราก็เช้ามาก็เจออากาศดีอันนี้ความสุขแล้ว
อืม อืม อันนี้คือความสุขที่แท้
อ่า
ใช่ใช่ค่ะเราไม่ต้องขับรถออกไปให้ไปเที่ยวให้ไกล
อืม ครับ ไม่แล้วลูกๆเขาเขาเขาเคยคิดอ่ายังไงบ้างคิด
เครียดเครียด
ลูก
สนแบบไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานหนักหรือว่า
อืม เขาก็พูดค่ะว่าให้ให้หยุดเถอะเพราะว่าอายุกันเยอะกันแต่นี่ก็บอกว่าความสุข
ฮะ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงดูพ่อแม่เอง
ใช่ใช่เขาก็บอกค่ะว่าเขาจะเลี้ยงดูเองค่ะทีนี้ก็ความสุขของแต่ละคนมันต่างกันเนาะ
ฮะ อืม อืม
ถ้าเราได้อยู่สวนเราเหมือนได้ออกกำลังกาย
อืม
เราก็เหมือนสุขภาพเราก็จะดีขึ้นค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าอ่ะ ไม่ต้องทำแล้วเนาะเขาโทรมาแต่คนโตบางทีเขาก็ให้เงินมามาสนับสนุนให้เรานะคะที่ว่า
อื ม อืม เห็นบางทีอะไรขาดเหลือก็มาสนับสนุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือทุแล
ใช่ ใช่มาสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือใช่ค่ะนั่นแหละว่าให้ได้ไปทำในเมื่อบอกไม่หยุดไม่ละห้ามไม่ได้แล้วใช่ใช่
อืม ครับ ห้ามห้ามห้ามแล้วไม่ฟังห้ามแล้วไม่ฟัง
ห้ามไม่ฟัง <laughs> ค่ะ เขาก็อ่ะ
อยู่
ครับ
แค่แค่อยู่สวนนี่เดินไปเดินมานี่ก็มีความสุขแล้ว
อ่าได้ออกกำลัง
ค่ะ
แต่ถ้าอ่าถ้าออกขับรถออกไปแค่ในเมืองนี่ก็เครียดแล้ว
กายด้วยอ่า ครับอืม
<laughs> เพราะนั้นเลยเลย
ค่ะ
สุดท้ายลูกก็ยอมลูกก็
ลูกก็ยอม
ยอมยอม
เข้าใจฮะ
ค่ะลูกก็เข้าใจค่ะก็อยากให้เขากลับมาอยู่บ้านกับเราอยู่แต่เขาก็ด้วยความอาชีพเขามันก็ต่างเนาะค่ะ
อืม ครับ แต่ทีนี้แหมพื้นที่ตั้งเจ็ดไร่
ค่ะ
นะครับพืชผลเนี่ย มันออกมาเนี่ยมันเหลือกินอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไอ้ส่วนที่เหลือกินเนี่ยไปทำอะไรนอกจากที่แบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ย
เราก็เริ่มเพื่อนก็บอกว่ากินบ่อยแล้วเพื่อนขอซื้อค่ะ
อืมอืม
บอกเพราะยังไงเขาก็ซื้อแต่ซื้อที่นี่เขาจะมั่นใจว่าปลอดเคมี
อืม อันนั้นก็คือซื้อแบบเป็นผลผลิตสดๆไป
ใช่ใช่
ครับ
อ่า
สดๆค่ะอ่าแล้ว
อ่า
แล้วมันมีส่วน
ก็ไปส่ง
ทีนี้มันเยอะมันเยอะมัน
เกิน
ส่วน
เยอะก็แปรรูป
อ่า
แปรรูป
อ๋อ
ผมก็เริ่มทำ
ค่ะ
ถึงวันนี้ยกระดับเข้าสู่ขั้นแปรรูปแล้ว
แปรรูป ครับแปรรูป
แปรรูปค่ะ
แปรรูปอะไรบ้างฮะตอนนี้
เช่นกล้วยตากค่ะ
กล้วยตาก
กล้วยตากเนาะแล้วก็ตัวเองก็ชอบกินกล้วยตากด้วย
อืม เนื่องจากเราปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยเองใช่เยอะค่ะเราก็เอามาทำเป็นกล้วยตากนะคะกล้วยตากเรานี่จะตากในตู้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะจะไร้ฝุ่นไร้แมลง
เยอะมากในที่นี้นะฮะ ครับ อืม อืม ลุงเทืองกับพี่แหม่ม
ค่ะ
ชีวิตเนี่ย ผมคิดว่า สุดยอดมากมีความสุข
ค่ะ
อิจฉานะแอบอิจฉาเล็กๆนะเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะต้องควานหาที่ใช้ชีวิตแบบนี้บ้างนะฮะ
อ๋อแล้วค่ะ ค่ะ
อยากจะให้พูดอะไรกับแฟนๆรายการผมนิดนึงโดยเฉพาะคนในวัยเดียวกันโดยเฉพาะในเพื่อนๆข้าราชการ
ค่ะ
ว่าชีวิตบั้นปลายความสุขมันอยู่ที่ สวน
อ่าอยู่ที่สวนเนาะ
ครับผม
ค่ะก็คือว่า ตอนตอนนี้นะคะที่อยู่สวนนะคะสวนเราพอได้เข้าสวนมันเป็นการออกกำลังกายไปพร้อมนะคะไม่ต้องไปออกกำลังกายที่อื่นนะคะเราทำเราทำไปเราได้อาหารที่ปลอดภัยด้วยนะคะเป็นอาหารที่ปลอดภัยมาไว้ใช้แล้วก็ได้ได้สุขภาพนะคะได้ออกกำลังกายไปพร้อมมีสุขภาพที่ดีจากการออกกำลังกายไปพร้อมค่ะ
อืม ครับ
ตรงนี้
ลุงเทืองนะ
ค่ะ
คืออยากจะแนะนำคนที่จะเกษียณ ให้เตรียมตัวไว้ก่อน เตรียมตัวก่อนเกษียณว่าเราจะทำอะไรคิดอะไร ถ้าคิดจะทำสวน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนัก ให้เริ่มจากน้อยๆเราจะไม่เครียดทำสวน พอทำจากน้อยๆแล้วประสบผลสำเร็จมันมีผลมันมีอะไรแล้วเราค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามกำลังเราไม่ได้ เอาเงินที่เกษียณมาไปลงทุนตูมเดียว พอมากแล้วไม่ประสบผลสำเร็จทำให้เสียใจ ทำให้เดินทางต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเริ่มจากก้าวน้อยๆทีละก้าวทีละก้าวอย่างผมที่ทำมานี้ก็เริ่มจาก ทีละน้อยก่อน แล้วพอประสบผลสำเร็จแล้วเรามีความภูมิใจอยู่กับสวนนี้
มันก็มีความสุข
มีความสุข
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ผมคิดว่า เป็นแบบอย่างซึ่งอาจจะยังไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ในวงการราชการ ผมคิดว่าแนวคิดแบบนี้เป็นแนวคิดที่สุดยอดแล้วก็อยู่กับโลกของความเป็นจริงเป็นชีวิตที่อยู่กับความสุขที่แท้จริงที่อยู่กับธรรมชาติ บุคคลทั้งสองท่านนี้นะครับสมควรที่จะเป็นแบบอย่างเป็นผู้นำหน้าในการที่จะใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณ รายการคนนำทางได้รับการสนับสนุนจาก พี อี เอ สว่างทั่วอาทิตย์สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เรากล้วยเราไม่มีกลิ่นอับค่ะเคล็ดลับใช่เคล็ดลับของเราก็คือว่าเราตาก
ไม่มีกลิ่น